สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมพอครับผมคือเก่านะครับมื้อนี้จารย์อาร์ม Channel ครับ เมนูมื้อนี้ครับตามคำเรียกร้องครับ ลาบปลาดุกครับผักมื้อนี้มี บักแตงครับ บักทั่วครับผม ไอ้ยังวะไอ้ถั่วพูครับ ส่วนไอ้ ไอ้ผักนี่บ่บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าผักอิหยังครับไปตลาดนัดย่างมาเห็นว่าเป็นตาแซ่บครับที่เพิ่นว่าเอาไว้กับลาบแซ่บก็เลย เอามานำครับ มาเลยครับมื้อนี้ ลาบปลาดุกครับสั่นเลยเนาะเออหิวข้าวครับครับมื้อนี้
หิวแห้งหิวแห้ง
ข้าวครับ พอดีครับคนละสองครับ คนละสองปั้น
มาครับท่านผู้ชม คำใหญ่ครับวันนี้
โอ้มันมีหลายพี่น้องมื้อนี้ นะครับ ปั้นยังไงเลย
อืม
ฝีมือมื้อนี้เชฟต่อนะครับจานต่อบ่เฮ็ดจารย์อาร์มพูดกินครับมื้อนี้ อืม
สมแห้งสมม่วงแล้ว
มะม่วงส้ม มันก็เลยส้ม
ครับครับจัง
โอ้
มาถามป่ะ
มาทานขนาด ฝีมือที่ได้เปิดร้านซะไอว่า
อืมหาทุนอยู่นี่ ท่านผู้ชมนะ
ผมบอกเพิ่นว่าถ้าผมถือลอตเตอรี่ครับ สามสิบล้านนี่เปิดร้านให้เลย เปิดร้านให้เพิ่นเลยครับ ฝีมือกับกับข้าวพวกนี้กับจานต้องนี่ซูซีครับแซ่บคือกัน เฮ็ดแซ่บคือกัน ผมนี่กินอย่างเดียวครับ อืม ครับเจ้าผู้ครับ อืม
อืม ใช่ปะไม่หาย
บักม่วงน้ำดอกไม้ครับ ลงมาสับใส่หน่อยโอ้เข่าทาครับ
คำใหญ่พี่น้องเลย
มามา
อืม
อืมหาลองดู เอาลองมาดูแซ่บปะ
เป็นยังไงเลย
เขาว่ามันกินกับลาบแซ่บไหม แม่นบ่
สมๆก็ยังแบบกรอบแล้ว
อืม
อะไรอยู่
ดีว่ะ
ขอเท้าขอเท้า
พี่น้องทั้งบ้านที่ รับชมผมอยู่นะครับ ไอ้ติอยากติหยังผมก็อยากผมพัฒนาหยังก็ บอกผมนะครับว่าอยากผมเฮ็ดแบบใดเฮ็ดอีหยังผมเฮ็ดนำคือเก่าแหละครับแล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์นะครับกดติดตาม กดแชร์ให้ผมนะครับเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวมือใดผ่านกด YouTube ครับก็สิมีคลิปมาให้พี่น้องเบิ่ง อ่าสม่ำเสมอนะครับ
ตรงนี้ก็ขาดไม่หายแล้ว
ตอนนี้ขาดขาดหายๆแน่ครับเพราะว่าพันในพันกด YouTube ครับ ต้นทุนกับหลายแต่ละคลิป แล้วก็ เฮ็ดก็ละครับผมสู้ต่อไป
อืมอย่างกรอบดีครับ
ช่วงนี้ก็จังหวะครับช่วงโควิดครับแต่ใช้บ่ได้กินในห้องอย่างเดียวครับ เดี๋ยว ปีหน้าหากแต่ว่าได้ย้ายไปเฮ็ดงานอยู่บ้าน ก็จะมีวิวทิวทัศน์อยู่ทุ่งนาพี่น้องเบิ่งงามๆครับ มาอยู่นี่ครับว่าเป็นถิ่นฐานของ ตัวของผมเอง ครับ ปีหน้าได้กลับบ้านกัน สิเฮ็ดวิวให้พี่น้องเบิ่งดีๆเด้อครับเด้อ อืม
อืม พริกมันในการเลยพริกไหม
มาตรฐาน
มาทานปะ
มาตรฐานแฮง
พี่น้อง ทำยังไงอะพริกนะพี่น้อง อืม
โอ้แซ่บขนาดว่ะต่อ ถึกใจอายครับ เมนูเด็ด
มาเดี๋ยวรอบแล้วนะ พริกนั่นเกลือ ให้กินดีครับ
ครับ ได้การที่สุดเลยว่ะ
ผมสมเผ็ดๆเนาะแล้วข้าวเหนียวห่อนๆเว้ย
เงี้ยเงี้ย
ข้าวแห้ง
ครับผักยังบุ๊กเพิ่นเอ่ยว่าผักยังครับบอกผมได้เด้อ
<laughs> พี่น้องทำยังไงพี่น้อง
เดี๋ยวคิดนานแล้วลงน้ำอาจารย์ตองนะครับ อาจารย์ตองรับบ้างครับช่วงนี้
ต้องหายไปโดนเด้
อืม แกงกรอบดีขนาด
เฮ้ย
อืม นี่พ่อพ่อปมือไอ้เหรอ แซ่บครับ
โอ้ถือพริกไปไหม ยอด คำยังไงครับ
ครับ อืม
พอยังก่อนเลย
อืม
พอยังก่อน
ดอกเจ้าผู้
อืมคืออยู่คืออยู่ไม่เคยอยู่นั่นเดียว
บะยำแซ่บ
อืมกรอบดีขนาด
อืม น้ำแข็งน้ำขาพี่น้อง คือใจพักอันนี้ป่ะ แต่ไม่กินกับลาบงัวที่แซ่บ
แม่นเลย กลับบ้านเฮ็ดลาบงัวเองไหมเฮาแม่นเนาะ
แล้วอยู่ เมนูอ่าไปยังคือเห็ดเมนูงัวดูดิครับ ทางนี้เพียบ่แซ่บครับบ่คือทางบ้านเฮา เมื่อนั้นไปซื้อเพียมาต้มโอ้เหม็น บ่คือครับ เพีย ทางบ้านเฮาหอมก็หลายน่าจะเป็นงัวเพิ่นเลี้ยงหัวอาหารบ่ครับ
งัวนมบ่
บ่ฮู้กันต้มมาโอ้เพียเหม็นแฮง มาครับมาต่อครับ อืม
อืมม่วงแถวนี้เพิ่นบ่ตัวเนาะสมแท้แถวนี้
ไอ้ยำยำของเราไหนยำดอกไม้
เทียมบ่ก็สมเลย
น้ำดอกไม้มันแซ่บ มายำ กรอบๆครับ
มาพี่น้องคำยังไง คันกินข้าวอยู่นี่ก็มากินนำกันได้เลยครับพี่น้อง
เนี่ยจังใดผมกะจารย์อาร์มก็ขอให้พี่น้อง กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเด้อกดแชร์กดติดตามครับ เป็นกำลังใจผม ได้เฮ็ดคลิปสู่ต่อไปเรื่อยๆ นะครับ ป้าบอกผิดเผ็ดดีขนาด
มาทานเนี่ย โอ้ยเนาะแย่แฮง
พี่หาวเด้อมัน แซ่บหลาย อืม ร้อนนี่ใส่ปะ
กินแก้วไปติ
ลองยำแล้วมันยำบ่ค่อยแหลกมันไหนแก่ๆ เกียงตับครับพี่น้องมื้อนี้ พี่น้องที่ว่าเนาะตั้งแต่ติดตามมา เกือบสิบคลิปนี่ บ่หมดจักคลิป มีคลิปนี้นะครับหมด โอ้ฝีมือเราเนาะแน่นอนครับมาตรฐานครับ จานต้องกับจานต่อเนี่ยเพิ่นเป็นพี่น้องกันนี่ครับเฮ็ดกับเขาวดีฝีมือคือกันเลย อืม
คืออะไรนะมื้อนี้ นี่ว่าเฮาหิวว่ะ
อืมครับครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมกับจานต่อกะ กินจนหมดครับมื้อนี้เนื้อนี้น้อยๆบ่เป็นหยังครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมนะผมจารย์ต่อเดี๋ยวขอลาไปก่อนครับมื้อนี้ครับเด้อครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ